อืม อันนี้มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ อืมเท่จริง เท่เลย สวย
พอไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเค อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวาน
สนุกครับสนุก
แฟนมีตคู่ครั้งแรก เอาคอนเสิร์ต
<laughs> เรียกว่า
คอนเสิร์ต
อ่ะคอนเสิร์ตครั้งแรกร่วม
เป็นคอนเสิร์ตเลยครับ
กัน
ใช่ครับก็คอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของผมกับเฮียครับ ก็ชื่อZeeNuNew Another Life Concert Presented by Lazada ครับ
อืม
ก็เมื่อวานจัดไปแล้ววันแรกครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งเป็นวันที่2ครับ ก็จริงจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผม กับเฮียแล้วก็ทางดูมันดีก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันครับว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่ขึ้นครับ แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาที่ลงตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าช่วงนี้วางแผนมาเรียบร้อยแล้วครับว่าเวลาช่วงนี้แหละเหมาะสมที่สุดก็เลยเอาช่วงนี้ครับ
พูดถึงความรู้สึกเมื่อวานหน่อย
โหความรู้สึก อิ่มฟูมากครับผมเหมือนเค้กที่อบในไมโครเวฟแล้วฟูขึ้นมา <laughs> รู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy มากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยแล้วก็เรารู้สึกเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ของงานคอนเสิร์ตของเรามากๆครับผม
แต่ทั้งที่แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แทบจะไม่มีเวลาซ้อมต้องเจียดเวลากันมากๆเลยเพราะต่างคนภารกิจเยอะมากช่วงที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ครับ
ก็ ถ้าส่วนตัวผมมามีเวลาซ้อมอยู่ครับ แต่ว่าเฮียก็อาจจะมีเวลาน้อยกว่าหน่อย <laughs> เพราะว่า
เราก็ไปซ้อมที่อิตาลีครับผมก็มีซ้อมซ้อมบนเครื่องบินอะไรเงี้ยใช่เราก็ใช้เวลา
โอ้
balance ให้แบบให้ได้มากที่สุดครับผมก็ทำเต็มที่มากที่สุด
ซ้อมอะไรบนเครื่องบิน
ซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรครับ
<laughs> ตอนเราซ้อม
ซ้อมเต้นบนเครื่องบินเหรอ
เต้น
แล้วเขาหลับอยู่เห็นเราเป็นเงา
อยากเห็นเลยอะว่า step เต้นบนเครื่องบินเป็นยังไง
ไม่ได้เต้นหาซ้อมแค่ร้องครับผม
อืมซึ่งพอเมื่อวานนี้แบบ feedback จากแฟนๆเป็นยังไง
โหดีดี
ออกมาดีมากเลยครับ
ดีแบบ เกินคาดเหมือนกันครับทุกคนแบบว่าดีใจมากๆรู้สึกดีใจแทนแบบหลายๆทีมมากเพราะว่าหลายๆทีมแบบก็ แบบตั้งใจแบบซ้อมมากแล้วก็เจียดเวลาซ้อมมาเหมือนกันครับผมเพราะว่าคิวเราในการซ้อมมันก็ยากต่อทุกทีมเพราะว่ามันมีหลาย process มากครับผมรู้สึกแบบภูมิใจกับทุกทีมมาก
จริงๆไม่ได้ตื่นเต้นแค่ผมกับเฮียครับทีมอื่นก็ตื่นเต้นครับกับพี่แดนเซอร์เขาก็ตื่นเต้นกับทีมดนตรีเขาก็ตื่นเต้นครับ
ๆทุกคนเลยฮะ
เมื่อวานแอบเห็นแบบหลายโชว์ก็โหมีการลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่พี่ออฟแบบลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มมาก รู้สึกแบบว่าพี่ออฟก็แบบลงทุนทุ่มเทมากครับผมเราก็อยากทำสิ่งนั้นออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้คนดูได้แบบรับการถ่ายทอดแบบ Another Life ของสไตล์ของเราแบบตัวเองให้ได้มากที่สุด
วาง concept ตอนแรกที่แบบวางไว้ยังไงคะตอนแรก
ก็จริงๆคอนเซปต์ เริ่มคิดมาก็มาทางAnother Life เลยครับเป็นแบบว่าเหมือนหยิบเรื่องที่ อย่างผมกับเฮียในยุคในตอนปัจจุบันในตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีโลกคู่ขนานโลกอื่นๆเนี่ย เราจะเป็นยังไง เราสองคนจะอยู่ในแบบ ในภพไหนและโลกนั้นเราจะเป็นยังไงกันเราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดครับแล้วก็หา part ที่แบบว่าอาจจะเป็น part มีทั้ง part ไอดอล part มาเฟีย part Adam and Eve ต่างๆก็จะเป็นโลกอีกโลกคู่ขนานโลกอื่นๆครับ
อืม
รู้สึกได้แบบ มีสไตล์หลายสไตล์ได้แบบว่า create หรือว่าการแต่งตัวได้เยอะรู้สึกสนุกมาก
อืม
ใช่ครับมันทำให้เราคิดโชว์ได้หลากหลายพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าแต่ละ part ก็จะไม่เหมือนกัน
มันก็เลยมาพร้อมกับ production ที่แบบโอ้โหสุดยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
โอ้ยิ่งใหญ่จริงฮะยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ตอนแรกที่ตอนที่ซ้อมที่ต้องขึ้นไปอยู่ ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
สลิงหรือว่าเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ก็รู้สึกว่า
สลิง คู่นี้คงเกินสลิงกันไป
ผมครั้งแรกในชีวิตผมฮะขึ้นสลิง
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ใช่ขึ้นสลิงครั้งแรกรู้สึกสนุกครับผมตอนหนูได้ขึ้นแล้วแต่หนูก็ไม่ได้บินหนู
พี่ พี่ก็เคย อืม เออ
อืม
ขึ้นสูงใช่ไหม
ที่ผ่านมาหนูแค่ขึ้นอย่างนี้ยังไม่เคยแบบ
ยังไม่ได้
ไม่เคย
บินไม่เคย
เคลื่อนที่
พอไปอย่างงี้ใช่ไหม
บิน
ใช่แต่เฮลิคอปเตอร์สนุกดีครับผมรู้สึกสบายดี ตอนซ้อมก็นั่งหลับได้เลย
<laughs> จริงๆใช่ครับจริงๆมันไม่ได้สูงขนาดนั้นครับ
วิวดีมากเห็นวิวทุกคนเลย
ไม่เพราะว่านุนิวเคยบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบ ความหวาดเสียวแบบนี้อยู่
ความสุข
ชอบครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังรู้สึกว่ามันบินช้าไปเลยด้วยซ้ำ <laughs>
ใช่ใช่ใช่
วัน
มันบิน
ใช่
นี้จะเพิ่มไหมขอเพิ่ม speed นิดนึง
จริงๆก็แอบคุยกันเดี๋ยวมาดูกัน
ไม่รู้เพิ่มได้หรือเปล่า
จริงๆทางทีมเขาเป็นห่วงครับผมเขาแบบว่า
เออ
safety
เวลาทำอะไรอยากให้เรา safety ไว้ก่อน
อ่าอ่า
ใช่ครับ
เราก็บอกเฮ้ยพี่ไปเลยไปให้สุดไม่ยัง
ไม่ พี่ซีต้องหันไปมองเมื่อกี้คนข้างๆคือคิดแล้วนะ
อืม
คิดว่าอยากเพิ่ม speed แล้วนะ
ชอบครับจริงๆผมชอบนะ
อย่า อย่าไปเหมือนหนังจีนนะหนูเนาะพุ่งไปแล้วแบบ
พุ่ง
แล้วผ้าก็จะปลิวไป
เออ
จริงๆเราอะอยากจะทำอยากจะแบบเอาให้สุดเลยแบบพุ่งไปเลยเร็วๆแต่พี่เขาไม่ให้ครับ
เออ ใช่เขาบอก safety ไว้ก่อน
<laughs> พี่เขาบอก safety ก่อนครับ
อืมแต่พอแบบบรรยากาศเมื่อวานก็
อบอุ่นมากอบอุ่นมากดีมาก
ดีมากเลยครับแล้วแบบ
อืม
แฟนๆก็โอ้ยก็ take action กันดี reaction กันดีมากๆเลยครับแบบตอนบาง part ก็ลุกขึ้นที่เราบอกว่าให้ทุกคนลุกขึ้นมาทุกคนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมีบงด้วยบงทุกคนก็อุดหนุนบงกัน
เอออ่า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 
บงเป็นสีได้ด้วย
เยอะแยะเลย ใช่ครับแล้วแบบเวลาที่เราเห็นบงเปลี่ยนสีไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยที่เขา control อยู่ครับมันสวยมากๆเลย
อย่างคือก่อนหน้านี้เราก็คือจัดเป็นแบบ fan meet เดี่ยวเป็นคอนเดี่ยวของแต่ละคนพอต้องมายืนอยู่บนเวทีคู่กันแล้วโฮทั้งคอนเสิร์ตอ่ะ เออความรู้สึกมันเป็นยังไง
รู้สึก หายเหงา รู้สึกว่าเราไม่ต้องโฮเวทีอยู่คนเดียว เราก็พยายามแบบเป็นตัวเองมากที่สุดเป็นสไตล์ตัวเองครับผม
จะต้องคุยกันเยอะขึ้นว่าแบบเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะมันต้องแบบทำร่วมกัน
จริงๆมันจะมีแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเข้าออกเงี้ยนอกนั้นก็ฟรีสไตล์เนาะหนูเนาะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ก็นะคิดว่าเต็มที่เหมือนเมื่อวานแน่นอนครับ
ใช่
อืม อย่างเมื่อวานก็คือติดอันทวิตเตอร์เทรนโลกเลยเนาะ X เทรนโลกเลยเนาะ
ใช่
ก็แฟนๆแบบแฟนๆช่วยเล่นกันเยอะมากๆเลยทั้งคนที่แบบ
โหก็หนูโชว์เซ็กซี่ขนาดนั้นดูท่องดูท่าแล้วตอนนี้หนูจิ้มลิ้มเงี้ย
คือจริงๆชุดสัมภาษณ์ไม่ควรเป็นชุดนี้มา
<laughs> อันนั้น
ฮะชุดไหนฮะ
ชุดสัมภาษณ์นุนิวต้องไม่ใช่ชุดนี้สิเมื่อวานอ่ะเออ
เลยเหรอครับ
เลยเหรอครับ
อันนั้นดูข้างในดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมาตรงนี้มันจะเป็นน้องนิวอีกคนหนึ่งครับ
เออมีหลาย part
มันจะเป็นน้องนิวอีก part หนึ่งครับ
แล้ว part ไหน part จริง
part นี้สิ
อุ้ย
อ๋อ
อันนั้นเป็นการแสดงครับ
แล้วเราพี่ซีชอบ part ไหน part นี้หรือ part นี้
ฮะมาถึง
อ้าวก็เขามีหลาย part ชอบ part นี้หรือ
โอ้ยในนั้นก็มีหลาย
part นู้น
part มากจริงๆมัน
ชอบทุก part
ชอบ part นี้มากกว่าครับผมแต่ part นั้นก็รู้สึกว่า ด้วยความสมมติถ้าเราไม่ได้เป็นเราไปนั่งคนดูเราก็ชอบ part แบบโชว์ ที่หนูแบบว่ามี energy หรือว่ามีแบบว่า performance การโชว์ครับผมเรารู้สึกว่าหนูอยากเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเข้ามาคุยกับพี่อ๊อฟตอนแรกอยากเป็นไอดอลอยากเต้นอยากนี่ไง
เออ
แล้วตอนนั้นก็ไปแสดงก่อน
พี่ซีเห็นชุดเขาก่อนเหรอคะ
เห็น
เห็นก่อนที่เขาจะขึ้นโชว์
ต้องเห็นนะว่าเปลี่ยน fitting ด้วยกัน
อ๋อแล้วตอนเห็นทักเขาไปว่าอะไรอ่ะ
ตอนเห็นก็ตอนแรกเฮ้ยจริงๆตอนแรกมันมีความมีโป๊กว่านี้ไงฮะแต่โดนห้ามไว้
ใครห้ามอะคะ
พี่ออฟฮะ ผมไม่ห้าม แล้วแต่เลยจริงๆรู้สึกว่า มันเป็นคอนเสิร์ตของเราทั้งสองคนอ่ะเราก็สามารถ create หรือว่าอยากจะเสนออะไรจากทางทีมได้ก็เป็นตัวเองเลยก็คุยกัน
ซึ่งแต่ว่าแฟนๆที่ดูเมื่อวานไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเทรนก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆทั้งที่โชว์รอบที่สอง
ใช่ใช่เมื่อกี้ดูอยู่ยังขึ้นเอ๊ะยังอยู่ในเทรนอยู่นับหนึ่ง
เออ
อืม
อืมรู้สึกยังไงอะ
เมื่อ วานแบบหลังจากที่คอนเสิร์ตจบครับก็แบบ จริงๆ กว่าจะได้กลับไปก็จริงๆดึกแล้วใช่ไหมครับแต่ก็กลับไปก็ยังไม่อยากนอนก็นั่งไล่อ่านทวิตกว่าจะได้นอนโอ้โหนอนกี่โมงเนี่ย
เออ นั่งไล่ดู แล้วเฮียก็บอกว่าหนูนอนได้รับพรุ่งนี้โชว์อยู่
<laughs> นั่งไล่อ่านเหมือนวันนี้ไม่มีงานแล้วครับ วันนี้จะไม่เหมือนวันนี้จะไม่จัดแล้ว
อยากดู feedback อยากดู feedback
แต่แบบ
ที่สองไหมคะ
feedback ดีมากๆเลยครับแล้วเห็นบางคนก็บอกว่าอะไรนะหลบ spoil สุดๆเลย
เออ
ก็รู้สึกว่าโอ้ก็ยังมีคนที่อยากจะมา ได้เห็นโชว์ของเราเป็นครั้งแรกในวันนี้เหมือนกันครับ
อืมอืมอืม ซึ่งเราบอกได้เลยว่าวันเมื่อคนที่ดูเมื่อวานวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม
จริงๆอืม
ใช่เรามีโชว์ที่แตกต่างแล้วเราก็
ใช่ครับ
มี guest ด้วย
เกไม่เหมือนเดิ
วันนี้ก็มี guest เหมือนกันครับ
ม
guest ไม่เหมือนเดิมให้ทายซิว่าใคร
เอาละ เออ
เดี๋ยวรู้เลยครับ
เดี๋ยวรู้เลย
อีกแป๊บเดียว
มีอะไรอยากขอบคุณแบบแฟนๆในส่วน part ที่แบบโหช่วยกันกดบัตรไหมเพราะว่าโซเอาตั้งแต่ พอมีบัตรวางขายก็โซเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอยากบอกพวกเขาทั้ง2วันไหม
อืม จริงๆก็อยากจะขอบคุณแหละครับทุกๆคนเลยจริงๆทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ด้วยครับเพราะว่าเมื่อวานมี
ครับ
inter fan มาหาบินมาหาเยอะมากๆเลยคนที่ อาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับเราก็ได้พบได้เจอกันเมื่อวานเยอะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณที่รอคอยวันที่คอนเสิร์ตของผมกับเฮียได้จัดขึ้นครับแล้วก็มาแบบมาสนุกด้วยกันทุกคนก็ แบบเรียกว่ายังไงดีมาเต้นมาร้องมาแบบส่งเสียงกรี๊ดกราดด้วยกันแล้วก็ใน live stream ด้วยครับถึงบางคนอาจจะไม่สะดวกมาแต่ว่าเขาก็ อยากจะ ร่วม moment ไปกับเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบอยากดู
ใช่ตอนนี้ก็ live stream ยังมีขายอยู่นะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับผมฝากพี่ๆสื่อช่วยลง
ซึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าคือ guest 2 วันก็ไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนกัน
การเลือก guest คือยังไงสองวัน
อืม
เอาแค่เลือกไม่ต้องบอกว่าเขา
อืม
โอ้ย
เป็นใครก็ได้อ่ะ
จะ spoil อยู่ได้เลยอะ ถ้าในวันนี้เอ้ยมันก็ spoil อยู่ดี
ใคร เอาแล้วเอาแล้ว
เอาล่ะ
พี่ซี
เอาเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมา 4EVE ครับน้องๆ
อ่ะน้องน้องน้อง 4EVE ก่อนอ่ะ
เมื่อวาน
4EVE
เอออ่ะเมื่อวานทำไมเป็น4EVE
ครับ
คะ
เพราะว่าอย่าง ที่เป็น 4EVE เพราะว่าผมชอบ 4EVE อยู่แล้วจริงๆผมทั้งผมทั้งเฮียเลยชอบครับชอบเพลงของ 4EVE มากๆแล้วก็ชอบแบบ รู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลที่ คนรู้จัก ทั้งประเทศเลยครับ
คือการทำงาน
และเขาเก่งมากๆด้วยซึ่งผมก็เคย cover เพลงของ 4EVE ไปตั้งแต่ ช่วงที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆด้วยแล้วที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยร่วมงานกันด้วยครับก็เลยแบบลองไป เชิญไปชวนดูว่าแบบถ้าเกิดเขาว่างสะดวกก็อยากจะให้มาเป็น
อ่า
guest หน่อยครับ
ดีนะที่แบบว่าเคยออกรายการด้วยกันเนาะหนู
อ่า
อืม
เออก็เลยแบบชวนง่าย
อ่ะส่วนของวันนี้อะค่ะไม่ต้องบอกว่าใครแต่แค่แบบว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นคนนี้อยากร่วมงานเพราะอะไรคะอยากร่วมให้เขามาขึ้นคอนเสิร์ต
คำเดียวเลยเนาะหนูเนาะเหมือนกันชอบ
เออ
ชอบครับ
ชอบ
ชอบอยู่แล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็ spoil แล้วนะหนูเอาจริง
คือคนที่เป็น guest วันนี้คือมาจากความชอบของเราสองคน
ใช
ใช่
เคยร่
่
ครับ
วมงานไหม
ผมไม่เลย
อุ้ย
แล้วผมดีใจมาก
ยัง
เออ
อืม
ๆเอาแหละ
กับนุนิวล่ะ
ยังไม่
ผมสมัยเด็กๆอะ
อุ้ย
สมัยเด็กๆชอบเขามาก
อุ้ย เด็กเด็กเด็กใครอ่ะ
แสดงว่าเป็นตำนานเหรอ
เอ้ยพูดได้นะตำนานตำนาน
อ่ะคือเขาเป็นตำนานท่านหนึ่งที่เรา
อ๋อผมเป็นตำนาน
เอ้ย
อุ้ย ไม่เอาแล้วดีกว่า
หนูไม่พูดแล้วดีกว่าเดี๋ยว <laughs> จะหลุดไปเยอะกว่านี้
ก็คือแบบว่าแบบ
ชอบครับชอบ
กรีดแน่นอนแฟนๆ
กรีดแน่นอนครับ
แน่นอนผมรับประกัน
เออเพราะว่าได้ข่าวว่าคือ guest คุณแค่คุณเชิญ guest นี้มาคุณก็กรีดแล้วเหรอ เขามาได้อ่ะ
เฮ้ย
กรีดเหมือนกันครับ
<laughs> กรีดเหมือนกัน
ผมเนี่ยกรีดว่าเขามา <laughs> เขามาด้วย
เออ อ่ะขอถามย้อนกลับไปตอนที่ไปงานภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ
ครับผม
เล่า moment นั้นเดินพรมแดงที่เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่คิดไม่ฝัน
โอ้ ที่เวนิสใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไปงาน film fest ครับผมได้มีโอกาสเดินพรมแดงตอนนั้นไปของภาพยนตร์ดับแสงด้วยครับ
อืม
อืม
ผมแล้วก็มีทีมงานที่แบบว่าเรา co กันเราได้มีโอกาสได้ไปเดินครับผม
อืมความรู้สึกมันเป็นยังไงหนูนิวโห
ขาสั้นเลยครับ
คือแบบ เขาเป็นงานภาพยนตร์ระดับโลกนะ
มันเป็นงานที่ใหญ่ใหญ่ซะจนเราผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไป
อืมอืม
ด้วยครับแล้วแบบ ไป ในช่วงเวลาที่เร็วขนาดนี้ทั้งที่เพิ่งจะเข้าวงการมาได้ไม่นานไงครับรู้สึกว่ามันเป็นความ โชคดีมากๆด้วยของผมครับ
ใช่
อืม
แล้วแบบมันเป็น moment แต่เรายังรู้สึกดีที่แบบมีเฮียไปด้วยครับเพราะถ้าสมมติไปคนเดียวอย่างเงี้ย
อ่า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 
น่าจะไม่รอดครับ
ก่อนเดินอะ
รอด
คืนก่อนเดินอะ
คืนก่อนเดิน
คุยกันยังไงอะคุยกันแบบโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยต้องแบบ ต้องไปร่วมงานแล้วนะต้องเดินแล้วนะได้แบบเจอกับนักแสดงระดับโลก
ตอนแรก ตอนก่อนจะเดินคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะแต่พอแต่งหน้าทำผมแล้วแบบหนูยังไงดีหนู
อืมอืม
เอาละ
จะเป็นยังไงเอาละ
ทำยังไงดีเนาะ
เดินลงโรงแรมมายังไงจะเป็นยังไงจะคุยกับใครรู้เรื่องไหมแล้วเขาจะไปยังไง อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็น feel ตื่นเต้นทั้งคู่เลยครับแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงดีแต่ว่า
แต่
แล้วก็สุดท้ายก็ เหมือน ผมมาตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆ inter fan ที่นู่นน่ะเขาก็มายืนกันอยู่ข้างๆด้วยมาเป็นส่งเสียงเชียร์ให้อย่างเงี้ยเราก็อุ่นใจขึ้น เหมือนเรามีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนครับ
อืมแล้วพี่ซีเองก็เพิ่งบินกลับมาด้วย
ครับผมใช่ไปงาน fashion week มาฮะก็เป็นสายหนึ่งที่เราใฝ่ฝันที่อยากจะไปก็ได้มีโอกาสได้ไปกับทางดอเช่ครับผมก็รู้สึกสนุกและ enjoy มาก
อืม ซึ่งก็มีเพื่อนไปมี
มีโบครับมีโบ
บรรยากาศมันเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรก
โอ้โห บรรยากาศเป็นไงรู้สึกว่าเราได้เข้าถึงในจุดแหล่งกำเนิดของแฟชั่นจริงๆเราได้เจอแบบว่าหลายดาราศิลปินหลายคนมากๆครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง follow แล้วรู้สึก เฮ้ย ได้นั่งดูแฟชั่นโชว์แบบจริงๆความรู้สึกแบบเป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่เราไม่เหงามีโบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบ chill เพราะโบก็แบบว่าสายโมเดลอยู่แล้ว inner แบบ attitude แรงมาก
อะไรนะ
เห็นว่าเราก็ติด top 5
อ๋อเพิ่งรู้เมื่อวาน อันนี้ผมก็แบบชอบจริงเหรอพี่
อ่า
ก็รู้สึกดีใจมากก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะติด top five ด้วยครับผมก็ ถ้ามีโอกาสก็ปีหน้าก็อยากไปอีก
ชวนไหมคะ
หนูอยากไปไหม
เออชวนข้างๆ
หนูชอบแฟชั่นไหม
อันนี้ต้องแล้วแต่โอกาสครับว่าจะได้โอกาสนั้นหรือเปล่า
อุ้ยจะเขาก็สายแฟชั่นจะตายเออ
ใช่เดี๋ยวโชว์ไง
หึ
ซีทรู
แต่ชุดเฮียสวยทุกชุดเลยนะ
เออเดี๋ยวนะเราคือส่องเขาแล้วเหรอคะ
ที่ไปที่นู่น ส่องครับส่องทวิตอยู่
เออ
นะสนุกฮะสนุก
เปลี่ยน เปลี่ยนโอ้โหไม่รู้ว่านึงเปลี่ยนกี่ชุดครับแต่ว่าชุดปังทุกชุดเลย
เขามี ส่งมาให้ดูไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใส่ชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะชุดเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาครับ
ชุดเขาไปดู
เอ้ย
ชุดเขาก็ไม่ธรรมดา
ก็เอ่ม <laughs>
แป๊บนึงตอนที่เห็นชุดเขาครั้งแรกอะรู้สึกไง
ชุดไหนมีหลายชุดนะจริง
ถ้าชุด
อุ้ยพี่ว่านุนิวต้องคิดชุดเดียวกับพี่แหละ
เอาชุดวันงานฮะ
นั้นใช่ไหมครับ
เอาชุดซีทรูอ่ะเอาลูกไม้
ชอบครับ
เออ
สวยสวยมากๆเลยมันแบบ
เออไม่ค่อยได้ใส่
ดูใส่แล้วเฮียใส่แล้วเหมือน ยิ่งชุดก็ดูดีอยู่แล้วแล้วเฮียก็ดูดีด้วยแล้วมันทำให้แบบพออยู่ด้วยกันแล้ว
เออ
ฉีดยา
พูดดีมาก
<laughs> แต่ดี เฮียหล่อมากวันนั้นออร่าเหมือนแบบ เหมือนมีไฟ แบบส่องออกมาจากข้างหลังเลยเป็นแบบ
พระพุทธเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
นี่ spoil กับแฟนคลับอีกแล้ว คือแบบฉีดยาว่าคือแบบว่าพอตอนที่เราเห็นเรารู้สึกว่าโหแบบเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากๆเลยดีใจแทนเฮียด้วยมาก
อืมให้กำลังใจเขานะคะเพราะว่าเป็นงานใหญ่เขาแล้วเขาต้องไปคนเดียวเขาไม่มีเราไปด้วยแล้วนะ
ๆก็คิดอยู่ว่าเฮียจะคิดถึงหนูไหมน
อืม
เออ
ะ
แล้วเฮียคิดถึงไหมคะ
เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวช็อตเลย
อ่ะ เอ้า
คิดถึงคอนเสิร์ตมากว่าจะเป็นยังไง ตอนนั้นแบบกังวลมากคิดถึงคอนเสิร์ตว่าจะเป็นยังไงก็เออหนูตั้งใจซ้อมนะเดี๋ยวเฮียกลับไปซ้อมอะไร
อ่า
เห็นหลังจากนี้ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษด้วยใช่ไหมคะมีโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อหลังจากนี้ครับก็
ข้ามฟ้า
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีข้ามฟ้าเคียงเธอครับซีรีส์ใช่
Zomvivor ด้วยครับผม
แต่
ตอนนี้ไปถึงไหน
แล้วก็จะมีเพลงด้วยครับ
ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนโปรเจกต์
เรื่องหมายถึงว่าเรื่อง
ข้ามฟ้า
ข้ามฟ้าก็มีคุยครับคุยกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ที่ไวที่สุดเป็น Zomvivor ครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของทอมมี่แล้วของผม เร็วๆนี้ครับ
ใช่ช่วงนี้เหมือนมีหลายอย่างให้โฟกัสเหมือนกันครับ
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าถ้าอยากจะทำบางอย่างให้ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับเราต้องค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆค่อยๆ ถ้าแบบว่าเรามีเวลามันก็จะออกมาดี
พอจบคอนเสิร์ตแล้วก็คือพรุ่งนี้ได้พักไหม เพราะว่า
พรุ่งนี้
คอนเสิร์ตคุณ2 วันนี้หนักมากเหมือนกันนะ
เออก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันเนาะหนู
ที่จัด2 วันครับ
สองวัน
ดี
แต่มันแบบมันสนุกนะมันเหมือน ได้มันเต็มอิ่มจริงๆครับเพราะบางทีวันหนึ่งมันไม่เต็ม
หรือวันนี้ หรือวันนี้หนูอยากจัดเดี่ยวอะเดี๋ยวเฮียไปนั่ง
หึ คอนเสิร์ตคู่จะเดี่ยวได้ไง
อ่ะเอาไม่ตีกันตรงนี้ค่ะ
นะเออ อ่ะ
พี่เจอเชิญค่ะ
ตอนนี้เราถือว่าแบบว่าเป็นแบบว่าคู่บุญกันได้เลยไหมเพราะว่าแบบโหจับมือกันมาแบบตลอด
คู่บุญ คู่บุญเรียกได้ไหมหนูคู่บุญ
คู่บุญหรอ
เข้าใจความหมายไหมลูก
คู่บุญ
คู่บุญ เออเข้าใจความหมายไหมว่าคู่บุญคืออะไร
คือแบบเหมือนแบบจับมือ
เป็น
คู่บุญแบบว่าช่วยเหลือกัน
กัน
อ่า
support กันใช่ไหมฮะ
อยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่ง
เจริญ
เจริญเจริญขึ้นไปใช่ไหมครับ
เจริญ เจริญพร
ถ้าเจริญขึ้นไปก็คู่บุญแหละครับเอาเจริญเจริญอยู่แบบนี้
เออ
เจริญอยู่
น้องนิวพูดคำว่าเจริญเจริญลูก
เจริญเจริญนะเฮีย
เจริญเจริญนะหนู
หนูพูดไม่ได้หนูเด็กกว่าใช่ไหมหรือเปล่า
พูดได้ก็น่ารักน่ารักเจริญเจริญ
เออ
เออเรารู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะที่คนมองว่าแบบว่าคู่เราแบบคอยแบบส่งเสริมกันอยู่คู่กันแล้ว
รู้สึกครับยังไงก็อย่างที่เคยบอกหนูไปไงก็
รู้สึกแบบนั้นครับ
มีเรื่องอะไรก็คอย support ตลอดครับผม อืม
อืมใช่มันเหมือน ถ้าผม อยู่ไม่ได้มีเฮียวันแรกวันนี้ก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้ครับ
อื
มันอะไรประมาณนั้นแหละว่า
ม
เดี๋ยวหนูก็มีคอนเสิร์ตเดียว
เกิด สอง
ก็เดี๋ยวในอนาคตมีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เป็นคอนเสิร์ตคู่ไงหนูหมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่มีเฮียอย่างเงี้ยก็ไม่มีวันนี้
อ่า เออใช่ใช่ใช่ ต้องเป็นเฮียแหละคอนเสิร์ตคู่อ่ะ
เอ้าให้หนูพูดกับใคร
เออจริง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  ครับ
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะว่าถึงวันนี้ถึงบัตร เอออย่างนี้กันถูกบัตรโซเอาแล้วสามารถดูได้
ครับ ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทาง live streaming ก็สามารถดูได้อยู่นะครับผม The Concert นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ใน IG Story ของเราแล้วแล้วก็ทาง Twitter นะครับผมก็รับรองว่า มีโชว์ที่แตกต่างแน่นอนวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าเสื้อผ้าอีกนิดนึงแล้วก็
อืม
guest แน่นอนนะครับเป็น guest ที่เราทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
ใช่ครับยังอยากให้มาดูอยู่นะครับแล้วก็บัตรสตรีมมิ่งเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตจะจบไปแล้วครับทุกคนยังสามารถมาแบบ มาย้อนหลังดู moment ต่างๆได้ด้วยแล้วก็อยากจะ ฝากช่วยให้เล่นเทรน Twitter ด้วยครับ
ใช่แล้วก็มีของมี DMD Shop ด้วยนะครับสามารถช้อปปิ้งได้นะครับผมมีบงด้วยนะครับผมเก็บเป็นที่ระลึกเนาะหนูเนาะ
พี่ซี คุณยังไม่ได้ไปดูช็อปคุณไงว่าแถวมันยาวแค่ไหนคุณดู
ของหมดยังฮะ
ยาวปากเจ็บนะเธอ
ฝากซื้อด้วยนะครับซูเปอร์ซันนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ก่อน
หาฟัง
ค่อยๆเอียงมาเลยก็ได้ลูกซ้ายมา
ค่อยๆเอียงหนูไปฝั่งนู้น
หมุนเลย หมุนเลยคุณหมุนเลยประเทศไทย
ปุ๊บนะ ไม่ค่ะแขนพี่ซีค่ะ โอ้ยช่วยเนาะ คุณปักหัวคุณทำไมอ่ะ
นี่รูปคอนเซปต์คอนเสิร์ตฮะ Infinity เลข8
อันนี้แหละ
ไหลครับไหล ค่ะ ตรงนี้ครับ มันไปกล้องไหนแล้วอ่ะไปกล้องไหน
นี่
โอเคตรงกลาง ได้ ตรงกลางครับ ข้างหลังครับ
กล้องเบี้ยวแล้ว
ครับ
โอเคเป็นหมดแล้ว
ฝั่งนี้นึงฝั่งนี้ฝั่งนี้นึง
อันนี้ฮะ